ฉันมีความรู้ด้านดีมากมาย ฉันคือนักเรียนรู้และพัฒนา ฉันสามารถต่อยอดความสำเร็จได้ยิ่งใหญ่ ฉันนำพาโลกใบนี้มั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันนำพาเศรษฐกิจของโลกใบนี้ก้าวหน้า ฉันคือผู้สร้างสิ่งมหัศจรรย์มากมายให้กับโลกใบนี้ ฉันคือ mini God ฉันและความมั่งคั่งเป็นเนื้อเดียวกัน ฉันสร้างความเจริญรุ่งเรืองมากมายให้กับโลกใบนี้ ฉันช่วยคนดีให้มีผลลัพธ์มากมาย ฉันพบเจอแต่คนดีๆกัลยาณมิตรดีๆ ฉันพบเจอแต่สิ่งดีงามตลอดเวลา ฉันพบเจอแต่ความโชคดี ฉันพบเจอแต่สิ่งที่ปรารถนา ฉันพบเจอทางลัดที่ไปถึงเป้าหมายเสมอ ความสุขของฉันเพิ่มพูนตลอดเวลาทั้งร่างกายและจิตใจ ทุกครั้งที่ฉันมีความสุข สิ่งดีก็ยิ่งเข้ามาหาฉันมากขึ้น ความสุขของฉันแผ่ขยายไปสู่ทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ ผู้คนมากมายต่างมีความสุขที่ได้เจอฉัน ฉันคือความสุขของโลกใบนี้ ฉันสร้างพลังแห่งความสุขให้เบ่งบานไปทั่วโลก ความสุขที่ฉันมีมักก่อตัวสร้างความสุขอีกมากมายในทุกๆด้าน ยิ่งฉันมีความสุขมากเท่าไหร่ ฉันยิ่งดึงดูดความมั่งคั่งง่ายมากเท่านั้น ทุกความสำเร็จของฉันเริ่มต้นจากการมีความสุขและรักในสิ่งที่ทำ ฉันรู้อย่างชัดเจนว่าชีวิตฉันยิ่งใหญ่มาก ฉันรู้อย่างชัดเจนว่าชีวิตฉันเกิดมาเพื่อมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันรู้อย่างชัดเจนว่าชีวิตฉันมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟู ฉันรู้อย่างชัดเจนว่าฉันมีความโชคดีอยู่ตลอดเวลา ฉันรู้อย่างชัดเจนว่าฉันเกิดมาเพื่อสำเร็จง่ายๆสบายๆ ฉันรู้อย่างชัดเจนว่าฉันเป็นที่รักของทุกสรรพสิ่ง สมองของฉันจดจำแต่เรื่องราวดีๆและดึงดูดสิ่งดีงามเท่านั้น ฉันมีมันสมองระดับโลก สมองของฉันเรียนรู้ได้อย่างยอดเยี่ยมเสมอ สมองของฉันนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาให้กับฉันตลอดเวลา สมองของฉันอัจฉริยะระดับโลก สมองของฉันบรรจุความรู้ชั้นยอดเยี่ยมไว้ให้กับตัวเอง สมองของฉันสั่งการแต่ด้านดี ฉันมีสมองสุดแข็งแรงและทรงพลัง สมองของฉันสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับโลกใบนี้ ฉันมีสมองมหาเศรษฐี ฉันมีสมองแห่งปัญญา สมองของฉันได้รับการประทานพรมาจากพระเจ้า สมองของฉันสั่งการดุจยักษ์จินนี่ ทุกความคิดด้านดีของฉันล้วนเป็นจริงเสมอ สมองของฉันสร้างแต่พลังด้านดี สมองของฉันสร้างแต่ความเจริญรุ่งเรือง สมองของฉันสร้างความมั่งคั่งอย่างไม่มีที่สิ้นสุด สมองของฉันนำพาการเปลี่ยนแปลงมาให้กับโลกใบนี้ เงินของฉันเติบโตงอกงามตลอดเวลา เงินของฉันออกลูกออกหลานมากมาย เงินของฉันงอกเงยขยายจำนวนได้ทุกนาที ฉันได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเงินในทุกโมงยาม ฉันมีความสุขเบิกบานทางด้านการเงิน การลงทุนของฉันเจริญรุ่งเรืองในทุกๆอย่าง เงินของฉันเจริญเติบโตทบเท่าทวีคูณ เงินของฉันเติบโตแบบไร้ขีดจำกัด เงินของฉันสร้างความมั่งคั่งให้กับโลกใบนี้ ฉันมักได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่าเสมอ ฉันมีอิสรภาพทางด้านการเงินเรียบร้อยแล้ว ฉันมีความสามารถในการบริหารเงินได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันมีความสำเร็จทางด้านการเงินเสมอมา ฉันได้รับผลกำไรมากมายในการเงิน ฉันเป็นผู้ชนะในเกมการเงิน ฉันเป็นนายเหนือเงิน ฉันมีเงินแบบไร้ขีดจำกัด ฉันสร้างเงินได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ฉันสร้างทางไหลของเงินได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันเนรมิตเงินได้เท่าที่ฉันปรารถนา ฉันเป็นเศรษฐีขาขึ้นตลอดไป ฉันอนุญาตให้ตัวเองเป็นมหาเศรษฐียิ่งใหญ่ของโลกใบนี้ ฉันเนรมิตความมั่งคั่งทุกรูปแบบให้กับตัวฉันเอง ฉันเป็นนักดึงดูดเงินในทุกวินาที เงินจากทุกทิศทุกทางต่างเข้ามาหาฉันแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ฉันดึงดูดเงินได้มากมายมหาศาล ฉันมีโชคลาภด้านเงินทองเสมอมา ฉันมีลาภลอยทางด้านการเงิน ฉันมักได้รับเงินแบบฟลุกๆ ฉันมักได้รับเงินก้อนใหญ่ ฉันมีเงินทองไม่ขาดสาย ฉันมีการเงินที่ใช้เท่าไหร่ก็ไม่มีวันหมด ฉันเปิดรับการไหลของเงินทุกทิศทาง เงินมากมายต่างรักฉันและมาอยู่กับฉัน ฉันคือสุดที่รักของเงิน ฉันมั่งมีมั่งคั่งเหลือเฟือทางด้านการเงิน ฉันเป็นคนหาเงินง่ายมาก ฉันมีเงินสะสมมากมาย ฉันมีเงินเก็บมั่งคั่งเหลือเฟือ เงินทองของฉันต่างทำงานแทนฉันอย่างดี เงินทองที่ฉันมีต่างผลิตเงินให้ฉันอีกมากมาย ฉันมีเงินสะสมสำหรับอนาคตของฉันเป็นอย่างดี ฉันมีเงินเก็บสะสมสำหรับทุกคนในครอบครัว ฉันมีเงินเก็บสะสมสำหรับทำบุญเรียบร้อยแล้ว ฉันมีเงินเก็บสะสมสำหรับใช้ชีวิตได้อย่างยอดเยี่ยม เงินทองมากมายของฉันสร้างสิ่งดีงามให้กับโลกใบนี้ ฉันมีความรู้ความสามารถเปรียบดังเครื่องผลิตเงิน ฉันมีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านการเงินตลอดเวลา ทุกสิ่งที่ฉันทำล้วนนำพาเงินทองไหลมาแบบอัตโนมัติ ฉันมีอิสรภาพในการใช้จ่ายได้อย่างมากมาย ฉันมีอิสรภาพสมบัติมากมายบันดามี ฉันมีพระคลังสวรรค์ใช้ไม่หมด ฉันสร้างเงินทองแห่งความสุขมากมาย ฉันมีทรัพย์สมบัติมากมายมหาศาล ฉันมีทรัพย์สมบัติมากมายให้ใช้ชั่วลูกชั่วหลาน ฉันมีทรัพย์สมบัติใช้ไม่พร่อง คุณค่าในตัวฉันสร้างมูลค่าให้กับฉันมากมาย เงินที่ฉันสร้างมาจากคุณค่าในตัวฉัน ทุกความสามารถของฉันเสกสร้างเงินได้ตลอดเวลา ความรักของฉันเบ่งบานจนดึงดูดเงินทองมากมาย เงินทองมากมายมาจากการใช้ชีวิตในการทำงานด้วยความสนุก ยิ่งฉันสนุกในทุกสิ่งที่ทำ เงินทองยิ่งไหลมาเทมา